อู้บรรยากาศดีครับพี่น้องเอ้ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ทั้งวัน โจรบานรอยเจนี่ จักเข้าได้ไหมดอกนี่ อู้จานบอย เงือบ อู้ดู อู้ไม่ยอมที อันนี้สักทีเนาะ อู้เดินเข้าดีกว่าผมเนี่ย บ่เสียงด้วยดอกเอ็มแบบนี้ ทางเข้าก็เหลือเกินจานบอยเอ้ย เฮ็ดบาปมาบ่เทสักทีเนาะเห็นคลุก จอดรถไว้นี่แหละครับเดินไป โอ้อยากจะนับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเครื่องเสียง กลางแจ้งที่รับชมผ่านทางช่อง YouTube บองฑำ Indy แล้วก็เพจบองฑำ Indy ทุกคนทุกท่านนะครับ จอดรถไว้นี่แหละพี่น้องเอ้ยเดินไป นู่น ผมไม่เสี่ยงเอารถเก๋งเข้าไปครับ วันนี้พาทุกท่านมาเยี่ยม อ่า โรงงานผลิตตู้ลำโพง WR นะครับ ไหนๆก็ได้ผ่านมาทางนี้แล้วก็แวะมาเยี่ยมมาเยือนทีมงานกันหน่อย ดูครับรอยล้อรถ โอ้รถเก๋งผมไม่กล้าเสี่ยงเข้าไปดอกนี่ <laughs> ขักพูดทางเข้าโรงงานเนาะ โอ้เรียวมากเลยนะบองฑำนี่ ลงทุนเดินครับเดินเข้าไปหานี่ จักพากันทำอะไรหรอกเงินนะ พื้นที่บริเวณนี้รอบๆนะครับเป็นสวนครับสวนยางแล้วก็ไร่มันนะครับ อันนี้เป็นนาข้าว เพิ่งตัดนะนะ น่าจะได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งตัด ตัดใบข้าว ตรงนั้นก็เป็น เวทีมวยนะครับ โอ้ทำอะไรดอกนี่อยู่คนเดียวบ่ เดินไกลห้าร้อยเมตรเดียวพี่น้อง อ่ะ เขาตั้งตู้ทำอะไรเนี่ย โอ้ โอ้ยจานฟ้าร้องบ่ ฮะ ฝนตกฟ้าร้องบ่ สวัสดีครับ อู้เมื่อไรจะเทหินคลุกสักทีอาจารย์สวัสดีครับ
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
หาเงินอยู่ครับ
หาเงินอีกกี่แสน ฮะ
<laughs>
ทำอะไรนี่ว่างๆนี่
กำลังทำเล่นเลยนะ
ทำอะไรเล่นทำแล้วเคยทำเล่นบ่
<laughs> ครับ
อะ
ตากตากฝนไม่นานครับก็เลย
อ๋อตากฝนไม่นาน
ครับ
ทำไมเอาตู้ไปตากฝนอย่างนั้นนะ โอ้อาจารย์ก็ไม่หาแต่แนวเล่นเนาะ ไหนมีไหนทำตู้อะไรเนี่ยได้ข่าวว่าทำตู้อะไรนะ
วันนี้หยุดครับวันนี้เก็บงานตรงนั้นเลยครับซีของแปดนิ้วกับสิบห้านิ้วนะครับ
ไหนเกี่ยว อ๋อ อ๋อ
ดูไหมครับแกะให้ดู
โอ้ไม่ต้องแกะหรอก อันนี้อะไรสิบนิ้วเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
เอาส่งไปทางไหนนี่
สิบนิ้วตรง กรุงเทพครับน่าจะ นครปฐมหรือ
อู้ใบ
สมุทรสาครเนี่ย
ใบเล็กแท้อาจารย์
ครับอันนี้สิบนิ้วพร้อมดอก เล็กของลูกค้าเล็กไหมครับดูในรูปใหญ่ไหมครับ
เล็กอะ อันนี้อันนี้เหรอ
อันนี้สิบสองนิ้ว
สิบสองนิ้วเขาสั่งไป
ครับ
ลองดูก่อนบ่หรือว่าไง
ไม่ครับอันนี้ไว้ฟังในออฟฟิศตัวเนี้ย
ในออฟฟิศ
ครับอันนี้ในออฟฟิศ
อ่า
ไว้ให้อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะเสมียนบ่ไว้เดิน สายไปสายมานะ
อ๋อ
ครับนั่นนะ
อันนี้ของใครนี่
อันนี้ของป้ายสีครับรอตะแกรงปั๊มมา
โอ้ ใบเล็กเท สิบนิ้วนี่
นี่มีแปดนิ้วไหมนะครับนี่
ตู้เบสนี่นะ
ครับแปดนิ้วเอาไว้ฟัง อยู่ไล่อยู่นาผมเนาะโอ้ยผมลองนึกเดียว
โอ
ยิ่งเอาเล็ก้ลงเล็กลง
อาจารย์ ดีแล้วเขาเขาเขาไม่อยากได้อันใหญ่แล้วมั้ง
ครับ
ใหญ่มันหนวกหู
ครับตัวนี้ก็แปดนิ้วตัวนี้
เสียงกลางแปดนิ้ว
เสียงกลาง ครับ
กี่ใบเนี่ยอาจารย์ส่งทางไหน
สิบสองครับ
สิบสองใบ
ครับผม
ส่งไปไหนนี่
เอ่อ ถามผมไปแล้วผมก็จำไม่ได้แล้วเยอะครับแต่แต่แต่เขาอะอยู่สังขะแต่บ้านเขาอะ
อืม
บ้านเขาอยู่ทางเอ่อทางสารคามนั่นแหละครับ
อ๋อ
ครับตัวเนี้ย
อันนี้สิบห้านิ้วเนาะ
ใช่ครับอันนี้ซิกของเขาครับ
ของเขาเหมือนกันบ่
เหมือนกันครับ
โอ้ทำไมเขาลงทุนเยอะแท้อาจารย์
อุ้ยชุดนี้หมดเป็นแสนเลยครับพร้อมใช้เลยครับเฉพาะตัวเนี้ย หกหมื่นห้าครับ
ไอตัวแปดนิ้วเนี่ยนะ
ใช่ครับหมดไปหกหมื่นห้าตัวนี้ก็ตัวนี้ชมตัวนี้ลูกค้าเขามีดอกมีแหลมของเขาก็เลยถูกแต่ตัวเนี้ยแกจัดใหม่หมด
อ๋อ
ครับ แพงมากครับตัวนี้ถือว่าอู้ช่วงนี้ถือว่า
แกใช้ดอกของอะไร
ตัวนี้ดอกของตูมตามครับ
ตุ่มตามเลย
ครับผม
แล้วเสียงเสียงแหลมอะ
สิ่งแรกจะเป็นคอมห้าศูนย์
คอมห้าศูนย์
ครับผมปากปาก อาร์ ซี เอส นะครับ
อ๋อ
ปากแปดคูณแปด
ตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้ตัวนี้เจ็ดห้าศูนย์
คอมเจ็ดห้าศูนย์
ใช่ครับ ดี เจ็ดห้าศูนย์ พี เอ อ่ะ
อ๋อ
ครับแล้วก็ปากธรรมดา ครับ
แล้วดอกดอกเขา
ตัวนี้เป็นดอกกิฟครับ
กิฟเลย
ครับกิฟสิบห้านิ้วตัวนี้
เจ้านี้เล่นจะนับถือจะนับเตียนนะอันนี้อะไรบลูทูธบ่
อันนี้เป็นเป็น
ไว้
ฟังในร้านอาหารนะครับแบบ แบบแบบมินินะครับแบบเป็นร้านอาหารเปิดพวกทำกับข้าวอาหารตามสั่งอย่างเงี้ยครับไปนั่งไปนั่งกินไปนั่งกินข้าวไปฟังเพลงนิ่มๆติดติดแต่ทีละจุดทีละจุดนะครับ
อ๋อ ครับ อ๋อมันติดตามเสาอย่างงี้นะติดตามผนังอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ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 
อู้คือหลากหลายแท้
<laughs> ทุกอย่าง
อันนั้นอันนั้นอะไรที่กลุ่มไว้เนี่ยนะ
อันนี้อ๋อในนี้เหรอครับอันนี้เสียงกลางผมครับ
ครับ อ๋อของตัวเอง
ใช่อันนี้บลูทูธ
อืม เอ้าทีมงานพักหมด
ครับ ทานข้าวเมื่อกี้เลย
ได้อะไรทานจ้ะ
ได้ก๋วยจั๊บครับ กินข้าวกันยังครับเนี่ย
โอ้ เดี๋ยวมีคนเลี้ยงอยู่ครับให้ไปต่ออยู่
ไปไหนอ่ะ
นี่
มันนานอ่ะ
บันดาลคุณแล้ว
เขามาเมื่อกี้เองพี่ทับนี่
นั่นแหละเขาไอ้บอกว่าจะย่างไส้ หมูรอน่ะนะ
เออ ผมว่าเดี๋ยวผมไปกินไส้ ใครบอกกูนะ
<laughs> อาจารย์ทัพอาจารย์ทัพ มาที่นี่แล้วก็ต้องมาให้ครบทุกเจ้าครับ นี่จะทำอะไรเอาเนี่ยบอกสิ
ผมเหรอครับผมก็จูนเล่นครับจะจูนครับ
เอาทำให้ดูหน่อยทำให้ดูหน่อย
โอ้
จูนกี่กี่กี่วันแล้วนี่นะ
โอ้ยหลายวันอะจูนตลอดแล้วผมลองลองเล่นดูเพราะว่าเราเรา
อ๋อ อ๋อซ้อมมือซ้อมมือเอาความรู้เนาะ
ใช่ครับเราร้อนวิชา ร้อนวิชา
โอ้ เอาเดี๋ยวเขาก็เก่งแล้วครับเจ้านี้
ครับ
เอาเปิดเพลงให้โอ้ลูกร้องดิเปิดไม่ไม่ต้องเปิดร้องเพลงอ่ะ อันนี้บลูทูธด้วยบ่นี่ จานพากันทำอะไรนี่
นั่งเล่น
ซุมฮวนทำอะไรเดี๋ยวแจ้งจับตำรวจจับนะ สบายดีไหมอาจารย์ สบายดีเนาะ ไม่ได้เจอกันนาน จูนเสร็จยังนี่
ครับได้แล้วครับนิดๆหน่อยๆเครียดเลยครับ ไม่เคยเล่นนานแล้วครับ
อ้าว เมื่อกี้ผมผม ผมลงทางเลยอาจารย์
ครับ
ผม
อ๋อจะเข้าบ้านสงวนใช่ไหมครับ
ใช่นู่นผมอ้อมไปนู่นอ้อมนู่นมานี่ดิ
อ๋อจะมานี่เอ้าอ๋อเอาตามจริงก็ผ่านนู่นแกพี่ก็ต้องไปทางนู่น
ใช่ ใช่แต่ว่าตอนขากลับจริงๆผม ผม
มาจะเข้ามานี่
เข้ามานี่ผมหาไอ้สามแยกที่ไม่ที่ว่าไม่ได้มาจากสกาดใช่ไหม
ใช่ ครับ ครับครับ
ผมว่าจะหาไอ้สามแยกที่ยิงตรงมาเนี่ยผมหาไม่เจอ
ครับ ครับ
ผมเข้าเข้าตรงสังขะ สังขะแล้วเลี้ยวซ้ายใช่ไหมตรงนั้นอ่ะออกจากสี่แยกสังขะมาเลี้ยวซ้าย
ครับ
เลี้ยวซ้ายเสร็จปุ๊บมันไปบ้านอะไรนะตาเตรวอ่ะ เข้าเส้นตาเตรวอ่ะ
อ๋อ
แล้ววิ่ง ผมวิ่งออกไปเลย
ตะวุดเลยเหรอ
อุ้ย อุ้ยยับจะนับอาจารย์ มันก็ดีอย่างหนึ่งได้รู้ทางนะ
ครับ
จะทำอะไรอาจารย์นี่เอา ทำอะไรก็ทำไปเอาเดี๋ยวผมยืนดู ยืนดูแล้วตื่นเต้นบ่
ครับ อันนี้อันนี้เซ็ตเซ็ตของผมหมดได้ยังเนี่ย เป็นดอก WR สิบสองนิ้ว
เอาเปิดเพลงให้ฟังหน่อยสิเสียงเป็นไง WR สิบสอง นิ้วเนี่ย โอ้
เออ
มันก็เธอคลังเลย ว่าจันอยากฟังกันตรึมไหม
ได้ครับ
ขอกันตรึมสักเพลงสิเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมหาก่อน
เอาครับ ครับ
โอ้ ทำระบบเองเป็นอย่างนี้ก็เสียงนี่ เลเล Channel สนับสนุนเลเล Channel สักหนึ่งผลงานเพลง เดี๋ยวหาเพลงก่อนนะครับเลเล Channel เดี๋ยวผม สนับสนุนเพลงของอาจารย์แล้วนะครับ
นี่เลย channel
ขออนุญาตหาเพลงก่อน จะจะติดลิขสิทธิ์ไหมฮะอาจารย์
ของ
ช่วงนี้เขาไล่ยิงลิขสิทธิ์กันรึมๆเลยดิ กันตรึมก็ใช่ว่าจะไม่มีลิขสิทธิ์นะ
ใช่ถ้าถ้าพบกันตึมแสดงสดอย่างเงี้ยพอได้
อ่ะเพลงนี้อ่ะ
ของผมยังติดเลยครับวันนั้นอ่ะ
<laughs> อ่ะ
ចងភ្នំណលើភ្នំត្រាវចងភ្នំងលើភ្នំចងភ្នំណលើភ្នំត្រាវចងភ្នំងលើភ្នំភ្នំនេះដៃយំអូយនាងបែកប្រតែកថាតលេនផងផាងក៏មាននាងអនរែកថាតលេនផងផាងក៏មាននាងអនរែងភ្នំអើយបែកសែងណៅមកបឡាំអើយបា ก็ทากันตีลวสละไพรทอกเนยบองไม่จา ก็ทากันตีลวสละไพรทอกเนยบองไม่จาเอาหายเวลำบากก็ตึกนี่โอนโหราน มึงก็นอลูลุมลุงบองปิงนอลูเลีย มึงก็นอลูลุมลุงบองปิงนอลูเลียตั้งแต่บัดตะมองเวียแบกระจัดกระจาย เดลเปียโนแม่จ้าเกิดนาเกิดนอตำเนีย เดลเปียโนแม่จ้าเกิดนาเกิดนอตำเนียเวียแบกระจัดกระจายต่อสลายประกัวเรือน ถ้าลูกว่าน้องอานีโสดแต่จะรอนเพื่อนนา ถ้าลูกว่าน้องอานีโสดแต่จะรอนเพื่อนต้องสบายน้ำกัวรวดก็กูรวดก็อังปราบเนน ประกวนเลื่อนน้อยฮาเจียนประกวนเลื่อนนอรันออง ประกวนเลื่อนน้อยฮาเจียนประกวนเลื่อนนอรันอองเนี่ยตาจ้าสระชั่วรอบได้ยุ่ม ถ้าอีเล็กโนเมียนพลึง
โน โอ้กำลังสนุกเลยอ่ะพอแล้วอาจารย์เซิร์ฟเซิร์ฟพอ
ครับ
โอ้ขอบ
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มพอ อยากฟังจริงก็ต้องติดต่อเครื่องอาจารย์ไปไปเปิดเนาะ
ใช่ครับ
ได้ข่าวว่าปีหน้ามีงาน มีเจ้าหนึ่งติดต่อเครื่องเสียงไว้บ่
ครับผม สี่สิบใบครับ
ไม่ใช่มันมีมันมีแถวสตึกด้วยใช่ไหม
มีมีครับ
ใช่ไหม
ตัวสตึกนี่ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่ใบ
ครับยี่สิบสี่คูณยี่สิบสี่
แต่เห็นเขาบอกว่าถ้าเขาหาเงินได้ทันเขาก็จะอัพ อัพตู้อีก
ใช่ครับใช่
อ่า
เขาทักมาเขาเอาจริงแล้วครับเขาบอกเรา
เขาติดต่อจริงแล้วใช่ไหม
ติดต่อแล้วครับติดต่อแล้ว
เขาทักไปหาผมอยู่บอกพี่เตรียมไปถ่ายงานบวชผมนะ เออ
บอกผมเอาจริงแล้วนะอาจารย์ผมหน่อยบอกอะไรครับเอาจริง
ได้ เออ
<laughs> ผมจะติดต่อไปเปิดเครื่องก็ว่าโอ้ย
อยู่อำเภอสตึกนะครับมีเจ้าหนึ่งทักมาบอกอยู่นะครับอ่ะ
ใช่ครับ
รอชมครับปีหน้างานบวช สองงานงานหนึ่งก็ประมาณสี่สิบใบ
ครับผม
อีกงานหนึ่งก็ที่อำเภอสตึกก็ยี่สิบสี่ถ้า ทุนเขาถึงเขาก็จะอัพตู้เพิ่มอีก
สามสิบสอง
สามสิบสองอ่ะรอดูครับ ว่าเขาจะอัพไหมอ่ะวันนี้ก็แวะมาเล่น กับอาจารย์บอยนะครับไหนๆก็ได้ผ่านมากับเชิงแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
คิดถึงกันอยู่เสมอครับนานๆจะได้มาหากันที
ใช่ครับ
ถ้ามาแล้วก็ แวะมาเล่นมามาเยี่ยมมาเยือนกันครับครับ ช่วงนี้อาจารย์ก็จะ หมกมุ่นหน่อยเรื่อง วิชาเนาะ <laughs> อาจารย์จะหมกมุ่นเรื่องวิชาที่ตั้งตู้นี่ครับคืออาจารย์แกจะเรียนเรียนจูน เรียนจูนระบบของของแกเองนะฮะใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
คือซ้อมมือเนาะเรียกว่าซ้อมวิชา
ซ้อมมือมาสองสามอาทิตย์แล้ว
อ่าอ่ะเดี๋ยวก็เก่งครับอาจารย์ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ฮะที่ได้ให้บางดำเข้ามาเล่นอีก ถ้ามาก็ได้มาแวะมาเรื่อยเลยอาจารย์เนาะ
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวฝากเสื้อสองตัวนะครับ
ฝากเสื้อสองตัวเนาะมาวันนี้มาได้เสื้อไปแจก เอฟ ซี เนาะ
ครับผมเจอ เอฟ ซี ช่องบองดำ
เย้สนอมเตออาจารย์น้ำเมืองเลย
<laughs> ใครติดตามนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้นาฬิกาเรือนหนึ่ง
นาฬิกาอะไร
นาฬิกานี่แหละ
ไหนอะ
แจกเลยแหละ
ไหนนาฬิกาแบบไหน
เอาเอามาให้สีทอง
เอ้า อ๋อ มกราซุ่มมาตอนไหนนี่ ฮะ
มาเมื่อกี้
โย่ ทำไมไม่เห็นไม่เจอกันเลย โอ้ไปซุ่มอยู่ในห้อง คุยกับสาวเหรอ โอ
เสื้อ้เสื้ออะไร
งานเยอะแยะไปนอนเล่นอาจารย์มันใช่ไหม นี่ปกติเขาจะไม่ค่อยคุยนะ ออกกล้องนี่มารอบนี้เขาคุยนะ อ่ะ เอาวันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะฝากเสื้อไปสองตัวนะครับไปแจกกับ เอฟ ซี ช่อง YouTube บองดำอินดี้นะครับช่อง YouTube ตัวเองอ่ะ ลงอะไรบ้างทุกวันนี้
ก็ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่ครับ
อ้าวนี่ก็ทำอันนี้ก็ทำลงไปวะ
ครับครับ
อ่ะ
ฝากติดตามกันแล้วกันนะครับ
โอ้ได้สีได้สีออกชมพูชมพูครับสีดำนะครับสงสัยบองดำจะเอาไปใส่เองหรือมั้ง
เอามานี่ ใส่นี่เลยมานี่ลูกใส่ถุงมาแจกเลย เออใส่ถุงมา ถุงเงินเดือนนั้น
ได้นาฬิกามาจากไหนครับอาจารย์นี่
สั่งครับ
สั่งเข้ามาบ่
ผมเอามาแจกทีมงาน สั่งมาแจกผมชอบแจกเวลาแจกนี่เพราะอะไรครับ
อ๋อ
จะได้มีเวลา
อ๋อ ทุกคนจะได้มีเวลา
ใช่มาทำงานสิบเอ็ดโมงเนี่ย
โอ้ จะได้
แจกเลยครับ
อันนี้ก็เอาไปให้เอาไปให้แจกเหมือนกัน
ครับ
อ๋ออ่ะ
ถึงจะไม่เยอะไม่น้อยก็ น้ำใจ
ครับผมอ่ะนี่ครับเดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันทางเพจแล้วกันครับผมของพวกนี้เนี่ยได้ไปสามอย่าง เดินมาประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ <laughs> รถเก๋งผมเข้าไม่ได้เฉยๆนะครับเพราะผมกลัวลื่นแล้วมันออกไม่ได้
รถก็เข้าเรื่อยๆครับเคอรี่เข้าตลอด
อ่ะ ใช่เคอรี่เขาเป็นกระบะ
แต่รถพี่น่าจะดำไอ้ต่ำ
เอาในรถกระบะส่วนตัวอีกคันหนึ่งอะจอดบ้านแม่บ่
ใช่ครับอยู่บ้าน
อ๋อ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวให้อาจารย์ซ้อมวิชากันต่อไป รู้สึกว่าจะร้อนวิชาครับช่วงนี้
ครับผม
อ่ะขอบคุณมากครับอาจารย์ ขอบคุณมากครับ